ซึ่งก็มีการจัดเวทีกันในงานพูดสั้นๆว่ารัฐศาสตร์วิชาการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ก็ทางสื่อสร้างสุขเองก็ได้ไปบันทึกเทปรายการโทรทัศน์
อา โอ้โฮคนดูมากขนาดนี้เลยเหรอครับ
ชื่อ คนดูเยอะมากครับ
ครับผม
นั่นใครฮะน่ะ
คุณนพพรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับมีศาสตราจารย์ดร.ลิขิตธีระเวคินนะครับ
คนนี้หน้าตาดีนะคนนี้นะ อา
อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็เป็นประธานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติสาขารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในเจ้าภาพจัดงานนี้ด้วยนะครับมีดร.ประภาสปิ่นตบแต่งผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและการปกครองอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาและก็ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันต์รัชกูลคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับโดยท่านอาจารย์นพพรก็ได้คุยได้ถามหลายเรื่องนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความขัดแย้ง
ครับ ฮะ
นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะความขัดแย้งที่มีขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีทางออกอย่างไรนะครับ
อืม
ดร.ธิกิจก็เสนอว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องหันหน้าเข้าหากันครับ
ครับ
ครับ
จะต้องมาพูดคุยกันว่าจะออมซอมกันอย่างไร
อ๋อรอมชอมมันยังไง
ถอยกันคนละก้าวได้หรือไม่ครับ
อืม
สุภาษิตจีนกล่าวว่าเมื่อเราถอยหลัง หนึ่งก้าวขอบฟ้าจะกว้างยิ่งขึ้น
โอ้ย
โอ้
ทางออกที่ดีที่สุดคือต้องระวังอย่าให้เกิดกระทบกระทั่งจนเลือดตกยางออกครับไม่รู้ว่ายางอะไรออกนะฮะ
อื้อฮือ ครับ
และหาทางออกร่วมกันภายใต้ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ส่วนข้อบกพร่องทั้งสองฝ่ายก็แก้ไขกันไปตามความเป็นจริงโดยยึดหลักของกฎหมายครับเพราะไม่สามารถปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ได้เนื่องจากประเทศจะล้าหลังครับถ้าคาราคาซังเนี่ยต่างประเทศก็จะเข้ามาครับต่อไปก็จะแบ่งฝักเป็น2ฝ่ายครับเป็น2ประเทศครับหวังว่าเรา
ครับ ฮะ สองฝั่งสองฝ่าย
คงจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ
อื้อฮือ
ครับ
ทางออกระยะยาวคือเรื่องการศึกษาครับ
แน
อืม่สำคัญนะ
การศึกษาไม่ใช่แค่การเรียนหนังสือนะครับแต่สอนให้คิดครับ
ครับ อื้อ
อืม
นอกจากนี้ต้องกระจายอำนาจครับ
ฮือ
ครับ
ครับ
เพราะถึงเวลาที่อบต.อบจ.ต้องรวมเป็นกลุ่มจังหวัดที่คุณนพพรบอกเนี่ยนะฮะ
อืม
ฮะ
เป็นมณฑลเหมือนกับที่เคยมีมาในอดีตเพื่อของงบประมาณมาบริหารเองเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศในขณะนี้ครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์ชัยยันเองก็มองว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นสงครามการเมืองเหมือนใน กลางเมืองเหมือนกับที่ตะวันออกกลางเพราะทั้งสองฝ่ายไม่มีอาวุธแต่ก็ไม่สามารถทำนายความรุนแรงได้ล่ะครับและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็ยังทำนายไม่ได้เหมือนกันมองย้อนกลับไปสมัยพลเอกชวลิตเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเดินขบวนที่สีลมนิดเดียวประกาศลาออกเลยแต่ตอนนี้หนักขึ้นยึดกระทรวงทบวงกรมประกาศไม่รับอำนาจรัฐ
อา
ครับ
แต่อังกฤษประท้วงไม่ให้รัฐบาลไปร่วมรบอิรักประท้วงแค่2วันเท่านั้นครับ
อื้อฮือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเสนอว่านายสุเทพควรอันนี้ดร.ชัยยันนะครับส่วนดร.ประภาสนี่บอกว่านายสุเทพควรถอย
อืม
เพื่อหาทางลงเพราะมันเกินไปกว่าระบบการเมืองปกติไม่ควรวัดการแพ้ชนะที่ความรุนแรง
อืม ครับ โอ
ครับ
นะครับและอาจารย์ประภาสก็พูดเหมือนกันคือการศึกษานี่เป็นสิ่งจำเป็น
้
อืม
ครับ
เพราะคนจนที่สุดก็สามารถร่วมสร้างประชาธิปไตยได้
ครับ
นั่น
เพราะประชาธิปไตยคือการจัดการชีวิตของตัวเองจัดการทรัพยากรของตัวเองครับ
ครับ
คุณนพพรมีอะไรเสริมไหมครับในฐานะเป็นผู้ดำเนินรายการ
โอ้โฮไม่แล้วครับครบถ้วนแล้วครับผมนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเสริมไปมันจะเสียหายไปมากกว่านี้
หมายฟาร์มว่ายังไง
ไม่อยากฟังเลยนะครับเนี่ย แต่คนก็เยอะนะครับ
<laughs> ครับ
ประเด็นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการด้านการเมืองเนี่ยปัจจุบันอืมครับ
ฝ่าวิกฤตการทางออก
ครับผม